เชยแล้วนะ
นะ แซวเล่น
นอนติดอยู่กับพระแพรแงะไม่ออก 3 วันแล้ว
ดูว่าสนใจฟังเพื่อนอยู่หรือเปล่าไง พูดถึงหนุ่มเซิร์นหนุ่มติสขวัญใจเด็กแนวใครป้า
ตาย
ค่ะ
อาเล็ก
เป๊กอาล่า
เป้อารักษ์
ป้าอาล่า โอ้
เป้อารักษ์
ยปักอาเล่มา
ถูกก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่เห็นใจในความยากลำบากของพี่น้องชาวไทยที่ประสบอุทกภัยนะครับก็เลยขออาสาบุกลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยตัวเองครับ
ค่ะ
หนุ่มเป้นี่นะฮะก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆอาสาสมัครด้วยรถของกองทัพอากาศมุ่งหน้าสู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ ระหว่างทางเนี่ยนะฮะก็สังเกตเห็นสถานการณ์น้ำท่วมนี่เห็นไหมครับ
ไม่
โอ้จะเห็นว่าผู้คนแล้วก็เริ่มเดือดร้อนมากจากน้ำท่วมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ผ่านนะผู้คนก็อพยพมาอยู่ตรงเกาะกลางถนนเลยเห็นไหมล่ะมีการนำรถมาจอดเรียงรายกันบนทางด่วนยาวเป็นกิโลกิโลด้วยนะครับตามภาพที่เห็นอยู่นะครับการเดินทางสู่ปทุมธานีเนี่ยที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเนื่องจากสภาพถนนที่เต็มไปด้วยน้ำเป็นระยะระยะนะครับคุณเป้ก็เลยต้องหาอะไรรองท้องไปตลอดทางครับ เนื่องจากระดับน้ำที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะฮะจนรถไม่สามารถเข้าไปถึงบริเวณได้นะครับสะพานข้ามคลองบ้านพร้าวอันนี้คือบริเวณที่จะเข้าไปที่เป็นจุดนัดหมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เลยต้องนัดแนะชาวบ้านให้ออกมารับของกันด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับหนุ่มเป้ก็ไม่รอช้าครับสละรองเท้าหนังสุดเท่พร้อมลุยน้ำเข้าไปทักทายให้กำลังใจแฟนๆอย่างใกล้ชิดครับนี่เตรียมตัวก่อน
ค่ะ
เข้าไปเลย
โอ้โหดูจากเท้าเป้เมื่อกี้ดูไม่รู้เลยเป็นเท้าศิลปิน
ทำไมอะข่าวจัวเนาะ
เอ็นดูนะ
ข่าวใช่ไหมชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ได้มาสัมผัสตัวจริงและรับถุงยังชีพพร้อมผ้าห่มกว่า 400 ชุดจากมือคุณเป้แบบใกล้ๆเลยบอกว่าชื่นอกชื่นใจที่สุดเลยแล้วก็ขอถ่ายรูปขอลายเซ็นเป้ก็ไม่ขัดขืนจัดให้แบบเต็มใจเลยนะฮะบางคนนี่เป้ก็ร้องเพลงมาเลยมาเลยให้ฟังด้วย
ค่ะ อย่าร้องสิเป้
นะฮะบางคนขออะไรรู้ไหม
อะไรพูด
ขอเสื้อที่ถอดจากตัวนะฮะคุณเป้จะทำไงเดี๋ยวดูกัน
ให้ไหมล่ะ
ถอดสิ
พี่เป้ครับผมอยากได้เสื้อที่พี่เป้ใส่มาจังเลย
โอ้ดูใส่แว่นสวยแว่น
นะฮะ
ถอดไหมถอดไหม
นี่เซ็นชื่อก่อนเดี๋ยวจะมีขอเสื้อด้วย นี่ไงถอดแล้วถอดแล้วนะฮะโอ้แล้วก็โชว์เลย
โอ้ยถอด โอ้ยไม่น่ารีบใส่เลย
แหมอุ้ยไม่น่ารีบใส่
อ๋อแล้วใส่ไม้ ขอดูก่อนนะเนาะ
ขอดูหน่อย
เท่านั้นไม่พอคุณเป้ทำไงฮะยังพกกีตาร์คู่ใจมาร้องเพลงให้แฟนๆล้อมวงฟังกันแบบกลางถนนเลยคลื้นเครงกันทีเดียวกลายเป็นคอนเสิร์ตอะคูสติกแบบย่อมๆนะครับ ก็ทำให้พี่ๆน้องๆผู้ประสบภัยเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องลำบากกับสถานการณ์น้ำท่วมมาหลายสัปดาห์แล้วก็มีรอยยิ้มกันขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเป้หน่อย
น้องโยก
โอ้ หล่อมากเลย ที่ให้เขาเฝ้าห้องอยู่พอดีเห็นพี่เป้มาให้พ่อเอาเรือเข้าไปรับออกมา
พี่เป้ใจดีมากเลยค่ะ แบบมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารักน่ารักกว่าในทีวีอีกก็ถ้ามีมาก็ดี เพราะว่าคนอื่นอย่างว่าคนอื่นก็คือมีเหมือนกับมีปัญหาด้านจิตใจเหมือนกันที่อื่นก็คือมีปัญหาเหมือนกันที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามากระจายได้ในทุกพื้นที่แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเป้อารักษ์นะครับ ผมก็มาลงพื้นที่ที่สามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับผมตอนนี้ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับบรรยากาศก็ดีครับผมทุกคนก็น่ารักยังยิ้มได้กันอยู่นะฮะน้องๆก็ยังว่ายน้ำเล่นกันอยู่ครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราเพิ่งเอาของมาให้ แต่ว่าผมก็เห็นว่าสภาพบ้านของแต่ละคนนี่ก็เรียกว่าหนักหนาสาหัสครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นเพลงในสภาพแวดล้อมแบบนี้ครับผมเรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่แปลกแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ดีใจที่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านบ้างอดทนเข้าไว้ครับผมแล้วก็ ทุกฝ่ายเขาจะพยายามเข้าไปช่วยเหลือครับผมรวมถึงคนบันเทิงหลายๆคนที่เขาอาจจะเข้าไปให้กำลังใจได้อย่างเต็มที่ครับผม
ดีจังเลยนะฮะก็ไป
จ้า
นำความสุขไปให้กับชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนอยู่อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้เขาหายทุกข์ได้ช่วงขณะนึงก็ถือว่าได้บุญกุศลสูงเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะถูกต้อง
ใช่แล้วชื่นใจกันไปนะคะ
จริงๆครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
เอาเหรอ
จ้า
เสียดาย
ยังไม่อยาก
หมดแล้ว
จังเลย
ไปเลยอ่ะน้ำยังไม่หมดเลยอ่ะเอาไม่เกี่ยวต้องพูดสิ
สิ <laughs> เดี๋ยวสิเก็บไว้กิน
ข่าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าวอีกเพียบเลยนะคะฝากอะไรนะ
พรุ่งนี้
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
น้ำนี่เหรอ
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ใช่เราต้องประหยัดเอาไว้
ใช
อ่ะถู
น้ำเราหายาก
่
กต้องถูกต้อง
เรื่องเพศเนี่ยคุยกันได้
ครับ
ค่ะ
คุยกันเลยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรให้คุณผู้ชมเขาคุยไม่ได้ว่า
<laughs> เดี๋ยวสิ
แต่ถ้าสมมติคุยตรงนี้ไม่ได้คือเรื่องเพศนะคุยกันได้ยิ่งคุยยิ่งเข้าใจ
ว่าเราคุย
ค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มคุยยังไงโทร1323แต่ถ้ายังอายที่จะโทร1323โทรมาคุยกับพวกเรา3คน
อืม
ไม่ต้องเราไม่ใช่
อ๋อไม่ต้องเหรอ
เดี๋ยวเราขอคุยกันเองก่อนนะ
เทพธิดาพยากรณ์ นะ
พรุ่งนี้มาเมาส์กันใหม่กับคันปากค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆนะครับ
ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปนะครับเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันอย่าบอกว่าบ้านใครน้ำท่วมหรือบ้านคนนี้น้ำไม่ท่วมจริง
ท่วมหมดเลยครับ
ประเทศไทยก็คือบ้านของเราครับ
ครับช่วยกัน
เราก็ต้องช่วยกันให้หมดครับ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึงคือต้องขอความเห็นอกเห็นใจกันนะครับคือเราอยู่ในสภาพเดียวกันอย่าทะเลาะกันอย่าคิดไม่ดีกันเลยนะครับขอให้ช่วยกันคือน้ำไปได้ทุกที่ทุกทางครับขอให้ดูแลกันให้ทั่วถึงครับ
พวกมิจฉาชีพด้วยครับยังไงก็อย่าถือโอกาสตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่คือคนไทยด้วยกันอย่าใจร้ายกันเลยนะครับอย่าขโมยอะไรกันเลยตรงไหนที่เขาช่วยได้เราก็ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะได้รับความช่วยเหลือเราจะตอกย้ำความลำบากกันขออย่า
ครับผม
นะครับนะช่วยกันครับช่วยกันครับคือใจพวกเราไปอยู่ด้วยจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเข้มแข็งขอให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับคืออะไรที่ไปแล้วก็ให้ไปแต่ตัวเรากับขวัญของเรากับกำลังใจของเราต้องอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อครับว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกเราแล้วคนไทยด้วยกันนะครับจะคุ้มครองกันแล้วขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีนะครับผมอีกไม่เท่าไหร่ครับอีกไม่นานครับมันก็จะจบแล้วครับอีกแป๊บเดียวครับ